สำหรับศูนย์การเรียนรู้เฮือนฮ่วมแฮงใช้แนวคิดในการสร้างพื้นที่ทางกายภาพโคกหนองนาตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนานะคะซึ่งก็ทำไปควบคู่กับการสร้างกลไกการทำงานแบบจิตอาสาโดยประสานความร่วมมือจากภาคธุรกิจสถานประกอบการรวมทั้งบริษัทประชารัฐรักสามัคคีนะคะที่มีการดำเนินงานแบบไม่แสวงหาผลกำไรในการที่จะบ่มเพาะสัมมาชีพชุมชนและก็เด็กนอกระบบทางการศึกษาเพื่อให้คนในพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็คนในชุมชนเกิดคุณภาพชีวิตที่ดีเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแล้วก็สร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะคะที่จะสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ในการสร้างทางรอดในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารแล้วก็หนทางรอดให้กับชุมชนต่อไปนั่นเองค่ะ นอกจากเฮือนฮ่วมแฮงจะเป็นศูนย์การเรียนรู้สำหรับผู้ที่สนใจด้านการเกษตรแล้วนะคะ ที่นี่ยังเป็นแหล่งวิจัยเพื่อท้องถิ่นด้วยโดยการนำผลผลิตทางการเกษตรมาคิดค้นมาวิจัยมาแปรรูปจนล่าสุดได้คิดค้นผลิตภัณฑ์จากแปลงเกษตรด้วยการนำเอาผักขยงมาสกัดแล้วก็แปรรูปเป็นชนิดผงปรุงรสนะคะแล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปพร้อมชงดื่มซึ่งถือเป็นการทดลองงานวิจัยที่ตอบโจทย์ให้กับทางชุมชนเป็นอย่างมากค่ะจากนักพัฒนาคนรุ่นใหม่นั่นเองค่ะ
กระบวนการการได้มาซึ่งผงปรุงรสและก็ชาชงผักแยงนะครับ เราก็เริ่มตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำเลยนะครับ โดยแนวคิดจากนักวิชาการนะครับคณะเกษตร โดยแนวคิดจากนักวิชาการคณะเกษตรศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับ มาส่งเสริมในการเพาะปลูกยังไงนะครับ ในพื้นที่จำกัดให้ได้จำนวนที่มีเยอะขึ้น แล้วก็ใส่ ปุ๋ยคอกแบบไหนนะครับรักษาแบบไหนถึงจะได้มีความงอกงามเจริญเติบโตที่ดีนะครับเราก็มีการส่งเสริมการปลูกทดลองการปลูกอย่างไรแบบไม่ว่าจะเป็นในกระถางในคุถังในพื้นที่ในแปลงนะครับแล้วก็มีการสรุปบทเรียนทบทวนกันนะครับแล้วก็ส่งเสริมการปลูกอย่างเป็นกิจลักษณะนะครับเมื่อปลูกได้ประมาณเข้าอายุประมาณเดือนกว่านะครับก็จะตัดเฉพาะส่วนใบนะครับมาในการตากนะครับตากด้วยแสงอาทิตย์ธรรมดานะครับซึ่งถ้าอนาคตนะครับเราก็จะพัฒนาเป็นโรงอบแสงอาทิตย์นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อตากไปประมาณ 3-4 วันนะครับเราก็จะได้ผักกระแยงที่พร้อมที่จะมาแปรรูปนะครับโดยผ่านกรรมวิธี มาคั่วนะครับซึ่งก็วิธีการคั่วก็คั่วแบบระบบหม้อดินนะครับจึงจะมีความหอมคั่วเสร็จนะครับแล้วก็มาบดนะครับโดยเครื่องบดละเอียดนะครับซึ่งแต่ก่อนเราก็ใช้เครื่องบดที่เป็นบดพริกบดอะไรธรรมดาในช่วงที่พัฒนาผลิตภัณฑ์ก็ได้รับความกรุณาเครื่องจักรนะครับขนาดเล็กนะครับที่คณะเกษตรนะครับได้ใช้บดให้เรานะครับซึ่งก็ได้ผลละเอียดนะครับความเป็นละเอียดนี้ก็สามารถทำให้บรรจุในแพ็กเกจที่สวยงามนะครับแล้วก็ได้ในปริมาณที่พอเหมาะสามารถชั่งตวงได้ตามส่วนสัดส่วนตามสูตรนะครับที่จะใช้ว่าจะเป็นชาชง1ซองที่จะใช้น้ำได้ประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ ต่อแก้วนะครับหรือว่าผงปรุงรส1ซองก็ใช้ กับหม้อไฟหรือหม้อโป๊ะนะครับขนาดเล็กได้1ห่ออะไรอย่างนี้ครับซึ่งก็เป็นที่มานะครับในกระบวนการผลิตตั้งแต่การปลูกนะครับการทดลองการใช้แล้วก็ มีผลิตภัณฑ์ที่ออกจำหน่ายสุดท้ายนะครับที่อยากฝากเครือข่ายชุมชนนะครับหรือชาวบ้านเกษตรกรที่มีผักพื้นบ้านอยู่ถ้าหาก มีการสนใจนะครับอยากลองกลุ่มอยากแปรรูปลักษณะเป็นชาชงเป็นผงต่างๆนะครับก็สามารถที่จะรวมกลุ่มกันนะครับแล้วก็มาประสานความร่วมมือนะครับอาจจะผ่านทางช่องทางของศูนย์เรียนรู้เฮือนฮ่วมแฮงนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับหรือจะเป็นสายพัฒนาชุมชนนะครับในทุกอำเภอซึ่งมีพัฒนากรที่จะดูแลในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับหรือกระทั่งว่าคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนะครับก็มีความรู้มีคณาจารย์ที่จะสามารถสนับสนุนในการออกแบบ พัฒนาผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์แล้วก็ส่งเสริมในการขับเคลื่อนกิจกรรมลักษณะนี้นะครับให้เกิดขึ้นนะครับเพื่อหวังว่าอย่างหนึ่งนะครับเราสามารถที่จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นของชุมชนเราสามารถที่รวมกลุ่มการสร้างรายได้ในยามว่างเราสามารถที่จะมีพืชผักที่เกี่ยวกับสุขภาพนะครับไว้ได้กินเองนะครับหรือแบ่งปันจัดจำหน่ายหรือเรามีโอกาสที่ต่อยอดไปสู่แหล่งทุนอื่นๆในการสนับสนุนให้กิจการหรือผลิตภัณฑ์ของเราได้เติบโตแล้วก็มีพื้นที่การจำหน่ายที่กว้างขึ้นไปไกลมากขึ้นอันนี้ก็อยากฝากให้มองจุดเล็กๆนะครับที่สามารถเชื่อมโยงต่อไปได้นะครับในพืชผักที่เรามีซึ่งสามารถทำได้ได้อย่างครับ
ในพื้นที่ของตำบลหนองบัวฮีที่นี่ถือเป็นพื้นที่การเกษตรตลอดทั้งปีนะคะเพราะว่าที่นี่มีคลองส่งน้ำมีแหล่งน้ำจากธรรมชาติมีการจัดสรรน้ำให้เกษตรกรได้เพาะปลูกตลอดทั้งปีค่ะ